น,นอตอนนี้เขาก,ากข้ามาทอดนะครจุดหมายเขาเ่ยคือตัดสร้างสถานีทองเทียวที่ขึ้นไปทางนั้นดนีดหัวควายเดงนสมาชิกของม้าก็จะเห็นบอลสับกระจกอยู่ข้างในเลยมาในตัดภายในตดัดออ๋น้ำใสดีด สันสันป่าวบางนั่นเนกัแมน่นอ่ะวันพระเจ้าขายเน้วขิงใคให้นักท่องเที่ยวมากินจะมีกรูบมีลายเนาะป่า,าเวดาาเดี๋ยวเขาจะยังไปทางมุนไหนหมละเดี๋ยวเบองมบรรยา,าก,กาศทางนี้ก่อนน้ำใสเลยตัดตนนี้แม่นอ่เเ้าสีม้ากับแม่น ขามขวานาแพงมาเราจะมีห้อมขอ,อนเครื่องเครื่องไฟฟ้าน้ำมันสามอยู่กั้มขวามือขอเนาหลังจากที่ว่าเขาขี่เขามาแล้วบันนี้เขาไปขี่เขามาจะซื้อเลยเขาจะเห็นทางแงยกข,ขาเลี้ยวขวาจะไปข้างเครื่องไฟฟ้าน้ำมันสามแมนแมนเทาแมนเทาบปไ่ปเนาะเลาจะขี่ซื้อไปเลยขี่ซื้อมาเรื่อยๆแล้วันนี้เราจะไม่เห็นจะไม่เห็นปอเล็กหลังจากขามปอเล็กมาแล้วมันจะมีป้าย ป้ายที่เขาเจ้าติดไว้ว่าทางไปตาดสร้างได้เอาเงี้ยวไปตามป้ายเลยให้เขากดขีดมาตลอดแล้วก็จะเห็นจะเห็นตาดอันนี้เลยมันจะอยู่จะอยู่แช้มทางตลยเนี่ยแช้มทางก่อนนั่นติขึ้นไปทางกันตัวที่ว่าเขาไปกลางเต้นตอนนั้นดูอ้างอันตัวอ้างตัวอ้างน้ำมันเลยนี่เป็กำลังขึ้นไปคนแรกเลยฮะนี่มีมา ตจะไหนห่อย่างไวเบิงบ้งบรจาจัดทัอา อันนี้เขาพายางเข่าไปบึงทางด้านในตัดมีเจ้าทินมาต้อนทาเจ้าทินไปมือสก้องเนยไหมม <c oughs> <c oughs> ีใกล้น้ําเที่ยวพ้อมีสามคนมีมินบอลจอด,ดง่ายเลย ด้านหน,น้านลยครับมีห้างขายคราคิดอ๋อสีผ้า,าไปใส่มาบัดเนี้เหรออ๋ีคนแบบหยบดูแบบอยู่ตาดประมาณ าน้ำใสเลยกำลังวกำยางขึ้นมา,างามเพิ่มห้างขายเครื่องหลายเดี๋ยวเข่าอยู่ทีน่นี่ท่านยากเห็ดยบจินตู่จิน้นตู่ไว้ให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนนั่งกินเข่าอยู่ น้ำใสเลยน,น้ำใสเลยขึ้ไหลามาแล้วานเท่เดี๋ยวดกิ่งยางก็ด้านมมาี้หมดแหละส่วงน,น,นี้อ่ะมันเสอเหิบคนมานักท่องเที่ยวจะมาหลายจะมีเศษเพราะว่าช่วงนี้ก็ยามฝนไงน้ำ น้ำกับมีหลายมีให้ก็ได้อาบยางกันเดี๋ยวเขาย่างเสร็จตางเต็มหดล้เดี๋ยวจะยางกอไปทามันให้วันยาการให้คนเบนิ่งตอนนี้เขากับมาอยู่ดูระว่างกลางตอนกลางน,น จะกลิ่นสั้นๆไปของมันฝุ่ตามมาบนหินพลันธ์อย่นี่แหละมีหลายจุดนะที่ว่าให้นักท่องเที่ยวลงหยุดน้ำได้นะครับเด็กน้อยก็สามารถลงเยุนน้ำได้นะเพราะว่ามันจะน่าจะจะโบเล์กันนะเป็นเป็นร่องหินกันนะร่องหินลงไปเลยสามารถเปนั่งเล่นน้ำได้สบาย เดี๋ยวเขาจะเขวาพาไปบนน้ำตกที่ว่าในไงแล้วญ่ก็หนีเนาะหมดเลยงานเข้าไปทึ่งๆหมดเลยใช้เวลางานก็นสัประมาณสิบหาสิบหานาทีไปเดี๋ยวเขาเขวาไปทางด้านในเลยอตอนนี้เขากำลังงานข้าไปทางด้านในขวบน้ำตกตัวน,นี้แมนเพิ่นกำลังสัง่งอยู่ทางก็อาจจะสั้นแน่หน่อยนึง เราะว่าช่วงฤดูฝนทางมันมืน,มในใเป็นไขสมืนอันตรายจังเลยเขาไปทางด้านใหนหุ่นละจอดรถไปด้านลุม่มเน่ากับยางยางเขาทางด้านในส่วนใหญ่จะบ่มีคนมาขึ้นไปเล่นเนาะมีแต่มีส่วนหน่อยเพราะว่ามันในยนางใสเวลาดดนแล้วก็ไกลเนี้ย เส้นลายคนจะเล่นใน,น,นบริเวณที่เขียนนอกนี้เดี๋ยวเอาสิ่งผ้าขาไปชมทางด้านในว่าฝนตกว่ามันสีง,งามคือทางด้านนอกบ่ไปเฮยเสียงน้ำเขายงางเสียงน้ำตลอดทางจะเป็นเหวลงไปตัวนี้บะสามารถลงไ้ล้ฮะกันสองคนมาเนี่ย อ๋อจะเจอกันทางด้านทางเข่าตาดเนะาะตอนนี้เขากะยางมาหอดอทางเข่าของอตดัดตล้ลโอ้โหห้อยางมาทางบ้านพุ่ทีนี้ก็ขึ้นไปทางผู้คอยจิบปหานันอ่างน้ำมันตัวนี้นี่เพิ่นจะมีป้ายบอกตัวนี้มีเขียนใจทางลง ตัดซาวาลงทางด้านนี้ทางลงก็จะสัน้นจะสั้นนี่ต้องคอยระมัดระวังลงไปโอ้แต่ว่าวิวงามเลยอ้ยเบิ่งได้ข้อเสาสิเบิ่งดนตกตกมาสะเทินบุนอ๋ออยู่ในกล้องอาจจะไ่เห็นแนบะนข,ขาว ไปงานไปเ,เลยพอดีเลยเจอมนทางลงพอดีเลยก้อนหินเลี้ย,ยมาปทางละคนหนึ่งไปไปยังใส่หอดแล้ยได้ยินเสียงน้ำเลยดังมาแหง ด้านนี้ด้านนี้ก็ลงได้กันเดี๋ยวเข้าไปบนน้ำตกง่ายเลยทั้งสองฝากทางเ้ากก็เป็นป้าเว่าเย็นดีตอนนี้มูมิไผ่มาเทือนั้นน่าจะเข้าสองคนคาดว่าพวกนีน้หนาจะสวยๆคนละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันถามข้าเจ้ายืนข้าเจ้าวานบ่อี่ยีกับบุมีค้นเข้ามาน้นไก่นะส่วนไห็จะเป็นไวรุ่นเข้ามากับบุหรายเป็นไม่ลมง่ ใช้มือเลยปลาตันนี้ตกขนาดน้อยตัวนี้ว่าเท้าเข่าเบิกหนึงด้านไมนตกนุตกใหญ้ยง่าจะแยกออกเป็นหลายสายเนาะน้นำตกนี่สามข้อเบิกนี่มันมี่สามสี่สายอยู่ ว่าค oh, ือหนุ่มตุ้นตัวใหญ่เลยเขาเขาเป็นตัวใหญ่เลยนี่ก็บ่เคยมากันเนาะว่ามันไก่บ่โอ้ยโดนนี่โอ้ยเหนื่อยละเหนื่อยละนอนตไป เขาเศร้าไอ้นีเขาเศร้าไม่ยังไม่ได้กินเลยเป็นสี่สิบเอ็ดโมงลวะว่าตอนเฮามาหันก็นได้ลบฝนเนี่ยตนตกเป็นงานเป็นงานมาออกแต่เศร้าพุา่นล่ะคาดว่าเสี่ยไหมาฮอดพีนเนก้าโมงอะ่นี่ยบนเสียทาง อ้มักจะอากาศนี่แหละบ่งห่อน,เ,นยเย็นดีทางในนี่โอ้ประเด็นว่าเสรถจ,จากมาน้องวิบนจอดนี่ต้องได้ฝากกิลลุมเนลยเนาะถึงแล้วเอาฝากกิลลุมย,ยังต่อไปยังต่อไป มาจะห่อแล้วจีเลยแง่แปลกเห็นมันแมนบอแมนตัวนี้บดท้ายแมนบอเสียงแห้งึ้นแห้งึ้นแล้วแม่ไรเงี้ย่าแม่ตัวนี้แล้วนี่เงี้ยละเมียละดิอาล้างสิสิ้นสุดละ ีทางไปอีกตัวนึงนี่มีทางไปน้ำตกอีกตัวหนึ่งจะเอามาจุดนี้บนจุดนี้ก่อนแลว้วมาตรงจุดนี้มาเป็นยังไงโอ้โยเป็นซอดอกันตัวน,นั้นแต่เปไปลงตนนัวน,ออกกน,นออั้นออกกันพุ่นออกบนไหนพุ่นเนาะ งามงามงามประเทศทั้งหลายลงให้โอเป็นร้านหินโอ้คุณตกเป็นสันส้นสั้นมนะีงาหนึ่งโอ้เย็นโอ้งามงามโอ้เงือบเบื่อโอ้คุณะ กงทำหลายทำหลายอดแล้วาอรละอละเดียวขาเดีเขากินข่ากันแจ้งข้าแจ้งางกินเข้ากันไดทีเก็บภาพบรรยากาศดูทางด้านเพื่อให้เบิ่มแจ้งข่าอกทนกอนกินข่าเศร้างานดีูว่นะไดลงมา เขาอ่ะดีกัน ตอนนี้เ้ากะย้ำขึ้นมาทางด้านเพิงแหละมาเพิ่งบรรยากาศทางด้านเพิงน้ำหรือเป็นพล้านหินแล้วเดี๋ยวนี้ขุ่นไหลามาทางด้านเพิงว่ะนี่ตัวนี้ตัวที่เขาทายลุงเป็นน้ำโขลกลง งานเป็นเินอย่แจะทรพาถึงเบื้องด้านเชิงอ้ยเิก็เป็นอาง อ่างรอยน้ำเราที่เท่านั้นเดี๋ยวจะเนี้ยซอกบนไปกันไปได้ปะเนาะไปได้เยอะเนามันเย็นเลย ข,ขนาดนี้เยบ่อนลอยน้ำถึทางเลยจะเนี่ยโอ้เดี๋ยวออกมาจดี๋ยวันมาแล้วก็มาอาบยูนยนนบน่นีอยังยังเบิ้งด้านโอ้ต่วามื่นเลยคือใครยหินอ่ะ เปนสปคได้บนว่า oh, สุดเป็น,นี้ไปกลอาได้ยูโอ้มันดื่มหิ้วยูครับมึงาบน้ำค uh. าคาเนี่ เครื่องสียดายพกเสียดายพรกเครื่องมาน้ำเราเครื่องมาไทายรืนด้ันหละัะยินดีเลยโพ้ยลีก็บพคนก็บพคอยเขามาพวกคอยเขามาเริเพิ่ง นี่พ่นว่าเพิ่อนว่า,วาตาดสาวาัวนี้ตัวที่ว่าอยู่ทางด้านลุมกันแมนตากสร้างจะบวกใกลกันงานขึ้นมากับประมาณสิบห้าทีกับหอดแนะน้ำเนาะตาดสาวาเนี่ยงามไม่ดีงามตัวนี้ลพราเรียนน้ำกับแตคือจังเห็นนี่แหละน้ำใสดีอ๋อน้ามันเย็นอพอเนี่กั เขาพอขอบใจเน้วอย่าลืมฝากกดติสามเขาเพื่อเป็นกำลังใจเขาเลยเขามีกำลังใจเให้ชิบต่อไปให้พวกทานบุงเนาะเอาเจอกันชิปหนะ้าบาย